ฉันทำไมฉันมีความรู้สึกว่าเขาจะลงโทษเบกกี้ที่พูดไอ้เนี่ยไอ้เรื่องคนตายอ่ะ
แบบ ใช่ฉันกำลังคิดอยู่ว่ามีสิทธิ์ว่าอาจจะโดนลงโทษเหมือนกัน ตอนนี้คือมันมีประเด็นดราม่าของเยเบกกี้อยู่ก็คือดราม่าโปรโมที่พาดพิง Ozzy Osbourne หลายคนเขาก็มองว่าอันนี้เนี่ยมันเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมนะคะ ก็อย่างที่เห็นไปนะคะว่าในรายการ Raw ตอนล่าสุดที่เขาไปจัดกันที่เมืองเบอร์มิงแฮมซึ่งก็เป็นเมืองบ้านเกิดของออซซี่เบกกี้ก็ในฐานะที่เป็นนักมวยปล้ำฝ่ายอธรรม มันก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วเนาะที่จะเหมือนกับว่าต้องพูดจาจิกกัดคนดูหน่อย ให้คนดูมีแรง
Throwing shade
ถูกต้อง แล้วก็ต้องมีการเรียกแบบว่าเรียก heat จากคนดูกันตามธรรมเนียมนะคะเป็นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่นะว่าว่าแบบจะพูดอะไรเกี่ยวกับเมืองนั้น แต่เผอิญเผอิญนะคะ Ozzy Osbourne เพิ่งเสียชีวิตไปประมาณเดือนหนึ่งได้มั้งหรือไม่ถึงเดือนประมาณนี้นะ แต่เอาเป็นว่ามันมันไม่นานอะยังไม่นานมาก ก็เลยแหมขอแซวออซซี่ซะหน่อย กลายเป็นว่าเนี่ยแหละ บางคนก็มองว่าเหมาะสม บางคนก็มองว่าไม่เหมาะสม อันนี้ก็แล้วแต่นานาจิตตัง แต่ว่าจะขอยกโปรโมบางช่วงตรงที่มีปัญหามาอ่านให้ฟังหน่อยก็แล้วกัน คือเบกกี้นางบอกว่าของดีอย่างเดียวจากเมืองนี้เนี่ย มันเพิ่งตายไปเมื่อเดือนที่แล้ว แต่เพื่อความเป็นธรรมกับ Ozzy Osbourne นางก็จะชมว่าเนี่ยเขาก็ฉลาดนะ ที่พอจะย้ายไปอยู่ แอล เอ แทน ซึ่งเป็นเมืองที่ดีกว่า เพราะถ้าหากว่านางจะต้องอยู่ที่เบอร์มิงแฮมเหมือนกันเนี่ย นางก็คงจะตายเหมือนกันนั่นแหละ
อืม
แรงไหม ถามว่าแรงไหมก็แรงอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้ด่าออสซี่ตรงๆ เหมือนมันเป็นการด่าด่าเมืองมากกว่า แต่หยิบเอาชื่อคนมาพาดพิงอะไรประมาณนี้ แต่ทีนี้เนี่ย อย่างไรก็ตาม มันก็ได้สร้างความไม่พอใจอย่างรุนแรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากตัวของเคลลี่ออสบอร์นลูกสาวของ Ozzy Osbourne นั่นเองนะคะ ซึ่งเธอก็ได้เอาว่าง่ายว่าก็ไปด่าลงใน Instagram นั่นแหละ ใน story Instagram แต่ความฮาคืออะไรรู้ปะนางแท็กผิดคน
แอกผิด
นางไปแท็กอะไรวะ Becky Lynch dot
แฟน
fan dot หนึ่งสองอะไรนั่นแหละโคตรเหี้ย
เลเว่นเออ
นางไปแท็กแอกแฟนคลับนางแท็กผิดคน แล้วด่าด่าด่าแรงมากแล้วแบบ มึงมันไอสารเลวน่าอับอายจริงๆที่สมาคม WWE เนี่ย ยอมปล่อยให้มีการพูดถึงพ่อของฉันกับบ้านเกิดของเขาแบบนี้ แล้วก็ทำการแท็ก เอ่อ account แฟนคลับ Becky Lynch เดาว่าน่าจะโกรธมากแหละ โกรธจนแบบไม่ทันดูว่าว่าแอคจริงไหม กูบอกเลยนะ เจ้าของแอคนั้นอะตื่นมาคงตกใจอะ
คนมาดูเป็นล้าน
เอออยู่ดีโดนด่า อะไรก็ไม่รู้นะฮะ แล้วก็มีรายงานออกมาว่าสมาคม WWE เนี่ยก็รู้สึกอับอายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็เหมือนภายในเขาก็มีการคุยกันแหละว่าอาจจะทำการขอโทษ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าออกสื่อต่อหน้าสาธารณะก็ดีรวมไปถึงการขอโทษเป็นการส่วนตัวกับทางครอบครัวของ Ozzy Osbourne ด้วยนะคะ ทีนี้มันก็มีทั้งคนที่มองว่าเหมาะสมแล้วก็ไม่เหมาะสมอย่างที่ได้บอกไปนะฮะเราไปทำการแบบว่า คิดวิเคราะห์แยกแยะมาให้สักเล็กน้อยนะคะว่ามันเหมาะสมไม่เหมาะสมอย่างไรเราจะมองในหลายๆมุมนะเรื่องเนี้ยเพราะส่วนตัวนี่ก็ไม่ได้เป็นคนที่บอกว่ามองว่ามันผิดแล้วผิดไปเลยหรือถูกก็ถูกไปเลยซะทีเดียวนึกออกไหมคนที่บอกว่าเออมันก็ก็ไม่ได้เกินไปนี่มันก็เหมาะสมดีแล้วเพราะอย่างที่บีบอกว่ามันก็เป็นการเรียก heat ของนักมวยปล้ำ
ยัง
ที่เป็นฝ่าย heel เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่นักมวยปล้ำฝ่าย heel จะ promo แบบนี้จะทำ segment แบบนี้ซึ่งถามว่า Becky Lynch ทำได้ดีไหมทำได้ดีเพราะถ้าทำไม่ดีเนี่ยคนก็จะเฉยๆแต่เนี่ยคนโกรธแปลว่าอะไรประสบความสำเร็จกับ promo นี้แล้วถูกไหมอันนี้คนก็มองแบบนี้แบบหนึ่งในอีกแง่มุมหนึ่งคนก็มองว่าเฮ้ยมวยปล้ำอ่ะมวยปล้ำมันเป็นศิลปะการแสดงอย่างหนึ่งมันก็ควรมีสิทธิ์ในการที่จะ express ออกมาเหมือนกับการแสดงอื่นๆหรือเปล่านึกออกมาถ้าสมมติว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันถูกพูดในหนังหรือว่าซีรีส์ซึ่งเป็นบทมันก็คงจะไม่เป็นประเด็นแต่คนก็บอกอ้าวมวยปล้ำก็มีบทมีคิวนี่แต่ทำไมยังโดนว่าคุณคุณก็ต้องเข้าใจว่ามวยปล้ำมันมีความแบบเส้นแบ่งลางๆอยู่ระหว่างความเป็นการแสดงกับความเป็นเรื่องจริงอ่ะเพราะหลายๆครั้งมวยปล้ำเองมันก็ชอบที่จะเหมือนเล่นกับไอ้ตรงเส้นแบ่งเนี้ยเหมือนกันเพราะงั้นมันก็ต้องมีคนที่เนี่ยแหละบางคนก็อาจจะไม่เข้าใจอะอย่างตัวนักมวยปล้ำอ่ะบางคนก็จะมองว่าเขามีความเป็นนักกีฬามากกว่านักแสดงเพราะงั้นมันดูจริงมากกว่าอะไรที่เป็นหนังหรือซีรีส์แต่เอาจริงๆ WWE เขาก็ไม่ได้เรียกนักมวยปล้ำตัวเองว่านักมวยปล้ำปะเขาเรียกว่าซูเปอร์สตาร์เขาเรียกว่า
อืม
performer ด้วยนะเหมือนนักแสดงใช่แต่ไม่เหมือนบางค่ายเรียกว่าซูเปอร์ฮีโร่ ไม่เอาไม่เอาไม่พาดพิงเดี๋ยวนอกเรื่องเดี๋ยวนอกเรื่องใจเย็นใจเย็น <laughs> เอ้ยอาจจะทำให้มวยปล้ำมันไม่ได้รับข้อยกเว้นตรงนี้เหมือนกับศิลปะการแสดงอื่นๆหรือเปล่าแต่นี่มองมองในมุมนี้นะว่าเธอลองนึกถึงเป็นนักแสดงตลกคนหนึ่งที่ล้อควีนอลิซาเบธนึกออกปะ
เอออ่าอ่า
อ่ามัน feel feel นั้นคนก็มองว่าหุยเล่นถึงขนาดแบบราชวงศ์อังกฤษเลยเหรอจะไม่เดือดร้อนเหรอซึ่งก็เขาก็ไม่ได้เดือดร้อนถูกป่ะนักแสดงคนนั้นก็ก็ก็เล่นได้เพราะว่าอะไรเพราะควีนก็ไม่ได้รู้สึกว่าเดือดร้อนอะไรก็มองว่าเป็นเรื่องตลกก็อยากจะเล่นก็เล่นไปก็ขำดีซึ่งนี่มองว่าใช่มันก็ทำได้นะในขอบข่ายที่ว่าถ้ามันไม่มีใครเดือดร้อนอะแต่ประเด็นคืออะไรเบกกี้ออกมาพูดมันมีคนเดือดร้อนไงแล้วคนที่เดือดร้อนมันคือใครมันเดิน
สาวเขา
ใช่มันเป็นคนในครอบครัวเขาเราก็จะมาสู่เรื่องที่ว่าเฮ้ยคนนี้มองว่ามันไม่เหมาะสมบ้างอะเขามองว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเราควรจะมีความเคารพในการพูดถึงมากกว่านี้ก็อย่างที่รู้ๆกันว่าเนี่ยออซซี่ก็เพิ่งเสียไปไม่กี่เดือนนี้เองแล้วการที่จะมาพูดในลักษณะเนี้ยเอาเรื่องของคนตายมาพูดให้เป็น story เอาพูดแบบอย่างเงี้ยเอามาเป็นเครื่องมือในการเรียก heat คนดูให้คนดูตอบสนองกับตัวเองเนี่ยมันเหมาะสมแล้วไหม คือบางคนก็เนี่ยก็พูดนะว่าแบบก็แค่บทน่ะมวยปล้ำก็อย่างนี้แหละ Attitude Era เนี่ยหนักกว่านี้อีกก็นี่ไงชอบไม่ใช่หรอมวยปล้ำแบบ
อืม
Attitude เนี่ยแหละแบบ Attitude แรงๆตรงๆ but อย่างที่บอกเรารู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันจะไม่ไม่เป็นไรเลยถ้าเกิดว่ามันไม่มีคนเดือดร้อนแต่มันดันมีคนเดือดร้อนแล้วมันเป็นคนใกล้ตัวมันเป็นลูกสาวเขาเธอลองนึกสภาพดูพวกคุณลองนึกดูว่าถ้าเกิดว่าพ่อคุณเพิ่งตายอ่ะคนมาล้อพ่อคุณอ่ะอย่างเงี้ยคุณโอเคปะอ่ะคิดแค่นี้เลยอ่ะเขาอาจจะไม่ได้ล้อก็ได้แต่เขาพูดว่าสมมติจะจะยกตัวอย่างไงดีวะสมมติพ่อกูเป็นคนขอนแก่นนี่อ่ะกูเอาเลยเอาเอาเลยเอาตรงๆเลยนะแล้วคนมาบอกว่าเนี่ยพ่อมึงอะตายว่ามึงอะเอาเขากลับมาอยู่ขอนแก่นขอนแก่นมันไม่ดีพ่อมึงเลยตายไงสัตว์ โกรธปะ กูว่ากูโกรธนะ ไม่ได้ด่าพ่อกูตรงๆแหละแต่ด่าแบบจังหวัดเกิดพ่อกูแล้วก็มาพูดอย่างเงี้ยกูเออกูกูถามว่ากูโกรธแบบเอ้ยกูโกรธว่ะลองคิดในมุมนี้ดิคุณเออเป็นคุณคุณโกรธป่ะมันคือมันเป็นคนที่ใกล้ตัวมากแบบเป็นเป็นพ่อเขาอะเพราะงั้นเราแค่รู้สึกว่าถ้าคนในครอบครัวเขาไม่โอเคอะมันก็คือไม่โอเคแค่นั้นแหละต่อให้คุณจะคิดว่าส่วนตัวแล้วสำหรับคุณมันไม่เป็นไรมันนู่นนั่นนี่
ไลค์
แต่แบบก็คนในครอบครัวเขาไม่โอเคอะมันก็ต้องไม่โอเค ถูกป่ะนี่มองแค่นี้เลยจบเรื่องเนี้ยส่วน WWE จะจัดการไงอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูเพราะว่า maybe ขอโทษเป็นการส่วนตัวอาจจะจบอาจจะไม่ต้องทำอะไรมากกว่านั้นแต่ถ้าเกิดว่ามันต้อง take action อะไรบางอย่างบางทีเบกกี้อาจจะต้องเสียแชมป์ก็เป็นได้ส่วนตัวนี้ก็มองที่เจตนาเบกกี้ด้วยว่าเบกกี้เจตนาจะด่าออซซี่ไหมซึ่งคิดว่าไม่ใช่มันไม่ได้มีเจตนาแต่มันบังเอิญไปสร้างความรู้สึกที่แบบไม่พอใจสร้างความรู้สึกที่ไม่โอเคกับคนฟังอะเราเราไม่คิดว่าเบกกี้ถึงขั้นจะต้องเสียแชมป์เพื่อรับผิดชอบตรงเนี้ยนึกออกใช่ไหม
เยี่ยม
คือถึงจะต้องแบบจะต้องเสียแชมป์ชดใช้เลยนี่ก็ควรจะเป็นแบบกรณีที่หนักกว่านี้ไม่รู้ดิ
ฉันไม่รู้ฉันจะพูดยังไงดีฉันอธิบายคำพูดฉันออกมาไม่ถูก
เข้าใจเข้าใจ
ฉันรู้สึกว่าอืมมันก็อย่างที่เธอพูดอ่ะเขาเรียกยังไงอ่ะมันก็เป็นบทผสมความจริงแหละแต่บางทีมันก็กระทบกระเทือนคนอื่นกล่าวถึงบุคคลที่สามอะไรเงี้ยมันก็คนใกล้ตัวเขาด้วยแหละฉันก็ใครมาพูดอย่างนี้กับพ่อกูกูก็เออกูก็ไม่ชอบ
อ่ะฮะ เออใช่ไหม
กูก็เข้าใจ
เออมีคนกดติดตามเพิ่มนะคะขอบคุณมากค่ะ โอตายละมันยาวเกิน ขออนุญาตปิดนะคะ <laughs> กูกูกูเป็นคนตั้งเองนะกูยังรำคาญเองเลยอ่ะเอากี่รอบมึงไปอ่ะมึงไปดิอ่ะ เฮ้ยไม่จบ